สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบ้านสวนปันฝันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเกรดบ่อนะครับบ่อปลาดุกนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ผม ขนาด4 คูณ 3 เมตรนะครับ ความลึกก็ 60 เซนติเมตรนะครับบ่อนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ จำหน่ายและก็ แจกจ่ายรวมถึง รับประทานจนหมดแล้วนะครับ ทั้งบ่อนะครับผม ที่เหลือก็ยังมีแค่ทำ เป็นปลาดุกแดดเดียวไว้ทานเองนะครับผม เนี่ยนะครับสำหรับปลาดุกนะครับของเรานะครับที่ชุดสุดท้ายนะครับที่เราจับมาก็ทำเป็นปลาดุกแดดเดียวนะครับ ผมก็นำมาตากอยู่นี่เองนะครับ ซึ่งคาดว่าต่อไปอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ของช่องบ้านสวนปันฝันของเรานะครับผม ซึ่งเราทำเกษตร ทฤษฎีใหม่แล้วก็เกษตรพอเพียงนะครับสำหรับบ้านของเรานะครับด้านหลังนะครับก็เป็น โรงเมลอนเล็ก ๆ นะครับ ผมนะครับก็ปลูกไว้นะครับผม ก็ติดลูกแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นได้เลยนะครับด้านในนะครับผม ครับส่วนด้านนู้นนะครับ คือบ่อปลานั่นเองนะครับ ครับผม ก็ ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยงต่อเลยนะครับ ผมแต่นะครับ แต่หลังจากที่เราเลี้ยงไปนะครับ ผมหนึ่งรอบทำให้เรารู้ว่าเวลาถ่ายน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ทำท่อนะครับ ระบายน้ำไว้นะครับ เราจะเสียเวลามากนะครับ ผมซึ่งถ้าเราใช้ซัมเมอร์นะครับ ดูดนะครับ ผมก็ ใช้เวลานานนะครับ วันนี้เราจะทำการอัปเกรดกันนะครับ โดย อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีข้องอนะครับ ผมแล้วก็ ท่อนะครับ ท่อ PVC นะครับผมซึ่งเรา มีขนาดแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นนะครับ ผมถ้าใช้ใหญ่มันก็ระบายน้ำได้ไวนะครับ ผมก็ สำหรับผมก็มีท่อเหลืออยู่นะครับ ก็เป็น2นิ้วนะครับ ก็ไวพอสมควรนะครับ ถ้าเราถ่ายน้ำออกนะครับ ผม หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราขุดนะครับ เราก็ขุดก่อนนะครับ ผมแล้วก็ดูระดับนะครับที่ต่ำที่สุดนะครับ ของบ่อของเรานะครับ ผม แล้ววางนะครับ วางข้องอแบบนี้นะครับ ผมวางข้องอไปแล้วเราก็จะใส่นะครับ นี่นะครับ ใส่ท่อนะครับ ผม เวลาเราปล่อยน้ำนะครับ เราก็นำข้องอนำท่อนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำนะครับ เราก็นำท่อนะครับ มาปิดไว้อย่างนี้นะครับ ผม แล้วเราก็ ถ้าเราปิดไว้อย่างนี้น้ำมันก็จะไม่ไหลนะครับ เราก็เลี้ยงปลาได้นะครับ ผม ถ้าเราถอดออกนะครับ น้ำมันก็จะดูดลงนะครับ ผม แล้วก็ออกตามท่อที่เรา ติดตั้งไว้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับผม โอเคครับ คราวนี้ก็ทำ ทางน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นู่นครับ ได้ทำการเจาะรูนะครับผมให้น้ำไหลลงมานะครับผมนี่ครับ ก็ไหลไปนะครับผม ซึ่งเป็นที่โชคดีนะครับ เพราะว่า พื้นดินตรงนี้นะครับ จะสูงกว่าด้านล่างตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราได้ ใช้ดินนะครับนู่นนะครับ จากการที่เราขุดบ่อนะครับ มา ถมไว้นะครับ มันจึงสูงกว่าพื้นเล็กน้อยนะครับผมและก็ได้ระดับน้ำพอดีเลยนะครับผมสำหรับการถ่าย น้ำทิ้งนะครับผมสำหรับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะเลี้ยง ปลานะครับผมเวลาเราถ่ายน้ำเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกปาล์มนะครับผม ซึ่งเราจะถ่ายน้ำลงมาได้เข้าเป็นปุ๋ยให้ปาล์มอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็น้ำไหลแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็รอน้ำไหล ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วค่อยต่อท่อนะครับผมซึ่งนำมาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นท่อที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็นำมา ใช้นะครับผมใช้ประโยชน์ ครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำร่องน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตัดท่อแล้วก็ ต่อนะครับ เป็นท่อระบายน้ำนะครับ ผมเพื่อเป็นการ ง่ายต่อการที่เราจะถ่ายน้ำ ทิ้งนะครับสำหรับบ่อเลี้ยงปลาของเรานะครับผม สำหรับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือสายยางนะครับผมเนี่ยครับ ไว้สำหรับรัดนะครับผ้าใบนะครับให้ อยู่เลยนะครับผม รัดให้เข้ากับท่อนั่นเองนะครับผม ท่อตัวนี้เราจะติดตั้งถาวรเลยนะครับ สำหรับอีกอันเราจะ ใส่ไว้สำหรับถอดได้นะครับผม โอเคครับ คราวนี้ก็ ดันออกไปเลยครับผม ท่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำสายยางนะครับ มารัดนะครับผม เพื่อไม่ให้น้ำซึมนะครับ นะครับ ดึงผ้ายางลงมานะครับ แล้วก็รัดสายยางเลยครับผม คราวนี้นะครับ เราก็จะทำการ ปิดนะครับผม แล้วก็ทำผ้ายางกลับเป็นขอบบ่อเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ถมท่อที่เราขุดไว้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเสียบลงไปเลยนะครับผม เพียงแค่นี้นะครับ น้ำก็ไม่ไหลออกนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการถมก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่นะครับผม ทำการปิดทับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ พอเราขุดออกไปนะครับผม นี่นะครับ ก็ปิดเลยครับผม เนี่ยนะครับ เราก็จะมีทางน้ำนะครับผมให้น้ำไหลนะครับ แล้วก็ท่อนะครับที่ติดตั้งไว้นะครับ ผมเป็นท่อ2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใช้ดินนะครับกลบทับผ้ายางไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมหลังจากที่เราขุดไปแล้วนะครับ เพื่อวางท่อนั่นเอง แล้วก็อันนี้นะครับเป็นท่อที่เราถอดออกได้นะครับ ผม แล้วก็นู่นครับข้อต่อข้องอนะครับ ผม ถอดขึ้น ไว้เพื่อระบายน้ำนะครับ ผมถ่ายน้ำนะครับ ให้ปลานะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงปลาเราถ่ายน้ำบ่อยๆนะครับ ปลามันจะแข็งแรงนะครับ ผมแล้วก็โตไวนั่นเองนะครับ ผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ จะตากบ่อไว้ก่อนนะครับ ผมให้บ่อแห้งนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ผมแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเอาปลามาลงใหม่อีกรอบนึงครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันนะครับ ผมก็โอเคครับ